สวัสดีครับ ผมโอมนะครับ จากเพจโอมชอบไม้น้ำ วันนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ของ Nature Life นะครับ ก็คือเป็นปุ๋ยน้ำนะครับ NEO NEO เป็นปุ๋ยธาตุหลัก NPK นะครับ ต้นไม้จะดูดซึมปุ๋ยชนิดนี้ทางใบนะครับ NEO จะมีขวดเล็ก สองร้อย มิลลิลิตร และขวดใหญ่นะครับอยู่ที่ หนึ่งพัน มิลลิลิตร ปุ๋ยน้ำนะครับ ต้นไม้จะดูดซึมทางใบนะครับ เพื่อเป็นการเร่งการเจริญเติบโต สำหรับวิธีการใช้งาน NEO นะครับ เราหมุนฝาด้านบนออกนะครับ แล้วจะมีฟอยล์อยู่ด้านใน แกะฟอยล์ตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ปิดฝา เราสามารถที่จะบีบจากขวดได้เลย หรือสามารถที่จะตวงนะครับ ใส่ฝานี้ ปริมาตรจะอยู่ที่ สอง มิลลิลิตร สำหรับตู้ที่มีขนาดต่ำกว่า ยี่สิบ นิ้ว เราใส่ครึ่งฝานะครับ ตู้ ยี่สิบสี่ นิ้ว เราจะใส่ หนึ่ง ฝาถึง สอง ฝา ตู้ สามสิบหก นิ้วนะครับ ห้า ฝา และตู้ สี่สิบแปด นิ้วเป็น สิบ ฝาครับ แต่อย่าลืมนะครับ ในการใส่ปุ๋ยเราต้องดูจำนวนของต้นไม้ด้วยว่าต้นไม้เราหนาแน่นมากน้อยเพียงไหนนะครับ เพื่อนๆสามารถติดตามผมนะครับ ผ่านช่องทาง Facebook นะครับ และ YouTube นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ